หนังสือเสียงเรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องภาคสองเยี่ยกวนประพันธ์นอนพรัตน์แปลเรียบเรียงหนังสือเสียงโดยลุงทีอินทรีเหมันเล่มที่สิบเอ็ดตอนเริ่มต้นแผนการ หยางหลิงพอใช้เหยื่อล่อลามาลี่อ้าวกับปาเมิ่งเต๋อก็ถกเถียงว่าขอเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าชนิดใดดีสังเต๋อกับพวกก็สอดปากคำไม่หยุดหย่อนจึงพูดจาเร่งรัวจนล่ามแปลไม่ทันถ่ายทอดบอกกล่าวหยางหลิงบอกใบ้ต่อล่ามแปลให้หยุดแปลมันไม่ต้องการฟังว่าพวกมันโต้เถียงว่าสินค้าสองชนิดใดจึงทำกำไรเร็วกว่าและมากกว่าไม่ว่าพวกมันเลือกอย่างไรหยางหลิงล้วนบรรลุจุดประสงค์แล้วตอนนี้ต้าหมิงต้องการเร่งขยับขยายแต่ทำสงครามสู้รบไม่หยุดหย่อนเป็นเหตุให้ท้องพระคลังว่างเปล่ามิหนำซ้ำบนทุ่งหญ้าทางเหนือยังเกิดเหตุปัจจัยไม่แน่นอนอาจแตกปะทุเป็นศึกใหญ่ต้าหมิงไม่มีกำลังทรัพย์เพียงพอที่จะต่อเรือสินค้าเดินสมุทรและจัดตั้งกองเรือรบคุ้มกันได้การแบ่งผลประโยชน์จึงจะช่วยให้ต้าหมิงเพิ่มผลผลิตด้านต่างๆและฉุดดึงให้เศรษฐกิจขยายตัวอย่างรวดเร็วขณะเดียวกันที่ประเทศทางตะวันตกได้สิทธิ์ เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าต่างๆของต้าหมิงพร้อมกับตลาดที่ขยับขยายจัดอยู่ลำดับสำคัญในเศรษฐกิจภายในประเทศพวกมันประเทศเหล่านั้นจะพึ่งพาต้าหมิงเพิ่มขึ้นต้าหมิงที่เป็นใหญ่อยู่ทางตะวันออกจะอาศัยไม้คานเศรษฐกิจควบคุมโลกตะวันตกอันไกลโพ้นโดดเดียวกับชักหุ่นกระบอกมีหนำซ้ำจากประสบการณ์ในยุคหลังบ่งบอกว่าหลังจากที่ประเทศจีนเร่งผลผลิตจะเป็นเหตุให้อุตสาหกรรมของประเทศอื่นตกต่ำลงเงินจำนวนมากไหลเข้ามาทางตะวันออกจะสร้างความตื่นตัวแก่นักเศรษฐศาสตร์ของประเทศดังกล่าวนำไปสู่การแทรกแซงดำเนินมาตรการป้องกันอุตสาหกรรมของประเทศ ปฏิเสธการนำเข้าสินค้าราชวงศ์หมิงถึงแม้ยังสามารถจัดส่งสินค้าเข้ามาในรูปแบบของการค้าของเถื่อนแต่ก็จะส่งผลกระทบต่อปริมาณการจำหน่ายสินค้าอย่างมากแต่หากว่านับตั้งแต่ตอนนี้ ก็ให้ผู้ปกครองของประเทศได้รับประโยชน์โดยตรงจากการค้าขายเหล้า อย่างนั้นต่อให้ปรากฏผู้ที่รักชาติและมองการไกลขึ้น พวกมันจะมีอิทธิพลสักเท่าใดทฤษฎีด้านเศรษฐกิจและความคิดอ่านทางการเมืองของหยางหลิงไม่แน่ว่าจะสูงส่งกว่านักการเมืองและนักวิชาการโลกตะวันออกและตกแต่มันจะอย่างไรมีความรอบรู้มากกว่าห้าร้อยปีสำหรับกับประชาชนของประเทศที่ยังไม่เข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมถือเป็นวิสัยทัศน์อันกว้างไกลอย่างยิ่งยวดการช่วงชิงด้วยท่าทีที่อ่อนโยนยิ่งสอดคล้องกับผลประโยชน์ระยะยาวส่วนการปล้นชิงด้วยกำลังเพียงหนุนส่งให้ร่ำรวยชั่วข้ามคืนหลังจากเวลาผ่านไปพวกมันยังไร้ซึ่งทุกสิ่งหากแย่งชิงปลาสิบตัวไหนเลยสู้จัดสร้างคันเบ็ดคันหนึ่งได้ในที่สุดต้าจูเจี้ยวกับโหเจียประเทศผูเถาหยาค่อยบรรลุข้อตกลงพวกมันเลือกเป็นผู้แทนจำหน่ายแพรไหมกับใบชาหยางหลิงรอจนพวกมันตัดสินใจก็ยกชูถ้วยสุราขึ้นกล่าวว่าประเสริฐมากสิทธิ์ในการเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าทั้งสองชนิดเป็นของพวกท่านแล้วขั้นต่อไปพวกท่านสามารถกำหนดที่จะจัดสร้างคลังเสบียงและถ้าขนส่งสินค้าบาทหลวงทั้งหลายก็สามารถจะสร้างโบสถ์วิหารและสถานศึกษาและสร้างโรงพยาบาลแผนปัจจุบันรับสมัครนักเรียนและผู้ป่วยชาวต้าหมิงพวกท่านดูต้าหมิงเราใจกว้างถึงเพียงไหนนี่นะเป็นความใจกว้างจริงๆชาวตะวันตกที่เดินทางมายังตะวันออกล้วนถูกกีดกันจากอินตู้วงเล็บอินเดียรีซ่งวงเล็บลูซอนและประเทศญี่ปุ่นคิดไม่ถึงว่าเมื่อมาถึงต้าหมิงจะได้รับสิทธิพิเศษเช่นนี้สร้างความยินดีแก่ลามาลี่อ้าวกับปาเมิ่งเต๋อยิ่งรีบกล่าวขอบคุณและคารวะสุราต่อมันหยางหลิงกล่าวอีกว่าเมื่อบรรลุข้อตกลงด้านพื้นฐานพวกท่านก็กลับไปร่างรายละเอียด จากนั้นพวกเราทั้งสองประเทศจะลงนามอย่างเป็นทางการ มันยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าฮ่องเต้ต้าหมิงมีกำหนดเดินทางกลับนครหลวงพระองค์เตรียมท่องชมพื้นที่ซูหังที่ได้ชื่อว่าเป็น สวรรค์บนดินท่านทูตทั้งหลายหากมีความสนใจสามารถโดยสารเรือร่วมกับพวกเราหากว่าพวกท่านเตรียมการรวดเร็วอย่างนั้นก่อนที่ฮ่องเต้จะกลับถึงนครหลวงพวกท่านสามารถถือเอกสารที่ฮ่องเต้ต้าหมิงลงนามกลับไปรายงานพระราชาของประเทศท่านแล้วลามาลี่อ้าวกับปาเมิ่งเต๋อรีบกล่าวขอบคุณพวกมันความจริงเลือกพื้นที่แถบซูหังซึ่งทั้งมั่งคั่งทั้งมี คมนาคมสะดวกเป็นที่ตั้งของการค้าอยู่แล้วหากสามารถตามเสด็จฮ่องเต้ต้าหมิงย่อมยิ่งสะดวกกว่าเดิมเรื่องราวเป็นอันว่าตกลงตามนี้เรื่องสองฝ่ายต่างบรรลุจุดหมายลามาลี่อ้าวกับคณะจึงเดินทางกลับตึกซื่ออี้ไปเตรียมการร่างพิมพ์เขียวอันสวยงามหยางหลิงก็เดินทางเข้าวังเฝ้าฮ่องเต้คิดกราบทูลผลการเจรจาในวันนี้ให้ทรงทราบพระราชวังในนครหลวงทางใต้ความจริงปล่อยว่างไว้ถึงแม้ว่าทุกปีจัดสรรงบประมาณซ่อมแซมแต่ก็มีจำนวนจำกัดบวกกับขันทีที่เฝ้าดูแลทราบว่าเป็นไปไม่ได้ที่เจ้าชีวิตจะเสด็จออกจากวังต้องห้ามเมืองปักกิ่งประพาสถึงที่นี้ จึงปล่อยปละละเลยสถานที่หลายแห่งผุพังไม่สามารถอยู่อาศัยได้เมื่อเป็นเช่นนี้ฮ่องเต้กับพระชายาและองค์หญิงได้แต่พักอาศัยอยู่ในกลุ่มสิ่งปลูกสร้างที่เร่งซ่อมแซมขึ้นหลังจากที่มีข่าวว่าฮ่องเต้เตรียมประพาสทางใต้ถึงแม้ว่าแออัดไปบ้างระบบการปฏิบัติรับใช้ก็ค่อนข้างวุ่นวาย ดีที่นี้เป็นการพำนักอยู่ชั่วคราวเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ก็มีนิสัยตามสบายจึงไม่ถือสาอันใด หยางหลิงเข้าวังสอบถามขันทีภายในวังทราบว่าฮ่องเต้ประทับอยู่ในห้องทรงพระอักษรจึงรีบรุดไปเพิ่งบรรลุถึงทางระเบียงข้างบ่อปลาจูเซียงเอ๋อก็เดินออกจากหลังประตูรูปวงเดือนที่ด้านตรงข้ามบานหนึ่งจูเซียงเอ๋อพอพบเห็นหยางหลิงก็รีบรุดมาจากนั้นพบว่าที่ด้านหลังตามติดด้วยหญิงรับใช้นางหนึ่งจึงส่งเสียงกระแอมกล่าวว่า <coughs> เรากงจูเพียงเดินเล่นตามที่ต่างๆไม่ต้องติดตามรับใช้แล้ว หญิงรับใช้นั้นรับคำล่าถอยไปจูเซียงเอ๋อรอจนนางถลันเข้าประตูรูปวงเดือนก็เลิกใช้กระโปรงไล่กวดตามหยางหลิงมานี่รอสักครู่ดูท่านคล้ายวิ่งแข่งขันอันใดจูเซียงเอ๋อเห็นหยางหลิงเพ่งสายตาไปข้างหน้ามุ่งหน้าไปยังห้องทรงพระอักษรจึงอดร้องเรียกมิได้หยางหลิงเหลียวมองมาเห็นเป็นนางจึงหยุดเท้าลงรอจนนางวิ่งกระหืดกระหอบถึงเบื้องหน้าตนเองค่อยกล่าวว่าเสี่ยวกงจูวงเล็บองค์หญิงน้อยหากว่ากลับถึงนครหลวงยังประพฤติเช่นนี้ไทเฮาพอพบเห็นจะดุว่าท่านเรามีเรื่องสำคัญไปเข้าเฝ้าฝ่าบาทท่านมีเรื่องอันใดจูเซียงเอ๋อพอพบหน้าหยางหลิงความจริงเบิกบานใจแต่คิดไม่ถึงหยางหลิงพอพบหน้านางก็ปั้นหน้าเคร่งเครียดว่ากล่าวตักเตือนนางต้องเชิดปากจนสูงชันยกเท้าเหยียบใส่รองเท้าเสวียจือของมันอย่างดุดัน จางหลิงร้องโอยคำหนึ่งจูเซียงเอ๋อกล่าวว่าไม่มีเรื่องใดไม่อาจหาท่านหรือผู้อื่นยังไม่แต่งเข้าบ้านท่านยังข่มเหงรังแกเราหยางหลิงกล่าวเสียงละห้อยว่านี่ใช่เป็นคนร้ายชิงฟ้องร้องก่อนหรือไม่ เราเพิ่งกล่าวคำเดียวท่านก็ลงมือเราแตะต้องท่านมาก่อนหรือจูเซียงเอ๋อลืมตากลมโตกล่าวว่าผู้ใดลงมือเพียงเหยียบท่านเท้าหนึ่งเท่านั้นหยางหลิงหัวเราะออกมาแล้วกล่าวว่า <laughs> ถูกแล้วเป็นลงเท้าไม่ได้ลงมือพวกเรามีวาสนาผูกพันกับเท้านักเอาเถอะฟูจวินวงเล็บคำเรียกตัวเองเป็นสามีของท่านมีเรื่องสำคัญต้องเข้าเฝ้าท่านกลับวังไปเล่นกับยงฉุนกับพวกก่อนเถอะจูเซียงเอ๋อพอฟังคำฟูจวินของท่าน ก็บังเกิดความวาบหวามใจปากยังกล่าวว่ายังยึดถือผู้อื่นเป็นเด็กอีกบอกว่าไปเล่นกับยงฉุนอะไรนั่นผู้อื่นเป็นหญิงสาวแล้วหยางหลิงกล่าวอย่างอับจนปัญญาตกลงไม่ทราบคุณหนูเซียงเอ๋อมีคำสั่งใดจูเซียงเอ๋อเหลียวซ้ายแลขวากล่าวว่าท่านไม่ใช่บอกว่าเตรียมเล่นละครต่อยงฟูเจียเจียหรอกหรือตอนนี้เป็นอะไรแล้วหยางหลิงสะดุ้งเฮือกกล่าวว่าเราคิดไปถึงเมืองซูหัง แล้วค่อยหาโอกาสตอนนี้อยู่ในวังมีความสะดวกหรือจูเซียงเอ๋อกล่าวว่าหากว่าไปถึงเมืองซูหังแล้วไม่มีโอกาสเล่าวันนี้เหมาะสมกว่ายงฉุนเป็นเพื่อนหวงเศร้าวงเล็บพี่สะใภ้ออกไปแล้วสองวันนี้ยงฟูเจียเจียไม่ใคร่สบายจึงไม่ได้ตามไปนางอยู่ในวังคนเดียวใหญ่มิใช่เพิ่มความสะดวกแก่ท่าน หยางหลิงลังเลเล็กน้อยแล้วกล่าวว่าที่ข้างกายของนางสมควรมีคนอยู่ปรนนิบัติกระมังจูเซียงเอ๋อเชิดปากน้อยๆกล่าวว่านางอยู่ที่ใดไหนเลยไม่มีคนปรนนิบัติเมื่อถึงเวลาเราจะไล่พวกนางออกไปเองหยางหลิงขบคิดแล้วกล่าวอย่างนั้นพวกเราตาเตรียมตัวใช่แล้วเมื่อถึงเวลาท่านสามารถร้องไห้หรือไม่จูเซียงเอ๋อหัวเราะฮิฮะกล่าวว่าท่านตัวเลวร้ายหลอกคนจนตายไม่ชดใช้ชีวิตเราพอนึกถึงก็คิดหัวเราะออกมาไหนเลยร้องไห้ได้หยางหลิงกล่าวเสียงละห้อยว่าร้องไห้ไม่ออกหรืออย่างนั้นยายไม่ใช่ถูกยงฟุเห็นพิรุธจูเซียงเอ๋อกล่าวว่าร้องไห้ไม่ออกเรายังไม่รู้จักแซงเป็นมีโทสะหรอกหรือมีคำกล่าวว่าเมื่อกังวลใจก็ว้าวุ่นหลายวันนี้ยงฟูเจียเจียกลัดกลุ้มหม่นหมองคาดว่าไม่มีโอกาสสนทนากับท่านนางพอตื่นเต้นตึงเครียดขึ้นมาไหนเลยมีกระจายสังเกตสีหน้าท่าทีเราหยางหลิงทอดถอนใจแล้วกล่าวว่าที่ผ่านมาถูกเปลือกนอกอันบริสุทธิ์ของท่านตบตาไปคิดไม่ถึงท่านยังดุดันกว่าเราอีกเอ่ยถึงตอนนี้ หัวรองเท้าเสวียจือถูกเหยียบใส่อีกเท้าหนึ่งจากนั้นจูเซียงเอ๋อเลิกคิ้วเรียวงามกล่าวว่าตามเรามาพวกเราเริ่มในบัดดลองค์หญิงหยงฟูยกมือกุมแก้มนั่งอยู่บนเก้าอี้แพรอย่างหงอยเหงาตำหนักอันกว้างใหญ่มีแต่นางคนเดียวพอเพ่งพิจารณาค่อยพบว่าที่มุมห้องยืนไว้ด้วยหญิงรับใช้สี่นางคราครั้งนี้นางพกพาความหวังเดินทางลงใต้นับว่าได้รับคำมั่นสัญญาจากชายในดวงใจแล้วนางปรารถนาใคร่อยู่ร่วมกับชายคนรักอยู่ทุกเวลาแต่ว่านิสัยของนางไม่กล้าหาญเท่ากับองค์หญิงยงฉุนกับจูเซียงเอ๋อจึงไม่กล้าแสดงออกสร้างความกัดกลุ้มหม่นหมองแก่นางไม่ว่าทำอะไรล้วนไม่อาจปลุกปลอบความกระตือรือร้นสนใจขึ้นนางบังเกิดความในใจอยู่เต็มอกทอดถอนใจคำหนึ่งขณะจะลุกขึ้นไปสนทนาแก้เหงากับจูเซียงเอ๋อพลันได้ยินที่เบื้องนอกบังเกิดเสียงร้องดังว่ากงจูหยงฟูเตี้ยนเซี่ยองค์หญิงหยงฟูผุดลุกขึ้นด้วยความตื่นเต้นยินดีนี่เป็นเสียงของหยางหลิงมันไฉนมาแล้วองค์หญิงหยงฟูรู้สึกหัวใจร้อนวูบไม่ขบคิดมากความรีบรุดถึงหน้าประตูเพิ่งเปิดประตูห้องออกหยางหลิงก็มุดปราดเข้ามากล่าวอย่างร้อนรุ่มว่าเตี้ยนเซี่ยช่วยเราด้วยองค์หญิงหยงฟูเพ่งตามองเห็นจูเซียงเอ๋อมือหนึ่งยกชายกระโปรงมือหนึ่งถือกระบี่เข็นฆ่าเข้ามาสร้างความตื่นตระหนกแก่องค์หญิงหยงฟูยิ่ง กางแขนอยู่เบื้องหน้าหยางหลิงราวกับแม่ไก่ปกป้องลูกไก่ร้องโพล่งว่า เสียงเอ๋อไม่จือท่านเป็นไรแล้วไฉนใช้กระบี่ต่อกวากงจูเซียงเอ๋อกล่าวอย่างกระหืดกระหอบว่าท่านท่านถามมันยามโกรธแค้นไม่อาจกล่าววาจาใดได้องค์หญิงยงฟูกวาดตาไปยังหยางหลิงเป็นเชิงถามหยางหลิงก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งว่านี่เฉินถูกปลักปลำเฉินนึกไม่ถึงว่าเตี้ยนเซี่ยกำลังองค์หญิงยงฟูเห็นมันกล่าวอย่างคลุมเครือคล้ายลำบากใจยากจะกล่าวจึงโบกมือกล่าวว่าพวกเจ้าล้วนล่าถอยไปห้ามมิให้กล่าวเหลวไหล หญิงรับใช้ทั้งสี่รับคำล่าถอยไปองค์หญิงยงฟูรีบปิดประตูลงกล่าวว่าเสียงเอ๋อท่านเสียสติแล้วกลับถือกระบี่ไล่ฆ่ากวากงมอบกระบี่แก่เราจูเซียงเอ๋อร้องว่าไม่มอบให้หากเจียเจียบีบบังคับเราเราเราจะเชือดคอตายพลางก็ขวางกระบี่กับลำคอนางมีกำลังข้อไม่เพียงพอไม่อาจถือกระบี่มั่นจึงสายไหวตลอดเวลาสร้างความอกสั่นขวัญแขวนแก่องค์หญิงยงฟูจนถอยกายไปสองก้าวกล่าวว่าตกลงเราไม่เข้าไปท่านลดกระบี่ลงที่แท้เกิดเรื่องอันใดจูเซียงเอ๋อกล่าวด้วยความคับแค้นว่าเราเราไม่อาจกล่าวจากปากท่านถามมันเององค์หญิงยงฟูหน้าซีดเผือดหันมาทางหยางหลิงกล่าวเสียงสั่นสะท้านว่าท่านท่านทำอะไรต่อเซียงเอ๋อไม่จือหยางหลิงฝืนยิ้มพลาง ย้ายเหตุการณ์ที่บุกรุกเข้าห้องท้องเรือ จูเซียงเอ๋อเห็นนางกำลังอาบน้ำมาเป็นวันนี้บอกต่อองค์หญิงหยงฟูด้วยละเอียดซึ่งความจริงหากบอกว่าเป็นเหตุการณ์ในวันนั้นคงสร้างความเสียใจแก่องค์หญิงหยงฟูกว่าเดิมเนื่องเพราะวันนั้นเป็นองค์หญิงหยงฟูกับองค์หญิงหยงฉุนวางแผนจัดการมันแต่มันกลับบุกลุกเข้าห้องของจูเซียงเอ๋อองค์หญิงหยงฟูเห็นผมเผ้าจูเซียงเอ๋อยังเปียกปอนใบหน้าเป็นสีขาวอมแดงคล้ายกับเพิ่งอาบน้ำมาองค์หญิงหยงฟูไม่เชื่อก็ไม่ได้แล้วนางเหลียวหน้าไปยังหยางหลิงกล่าวเบาๆว่า ท่านล่าถอยไปที่ตำหนักหลังเราจะพูดจากับนางหยางหลิงกล่าวคำขอบคุณกงจูปากก็กล่าววาจาแต่ในใจนึกเสียใจอยู่บ้างองค์หญิงหยงฟูรอจนหยางหลิงล่าถอยถึงตำหนักหลังค่อยเดินเข้ามากุมมือจูเซียงเอ๋อฉุดดึงนางมานั่งลงที่หน้าโต๊ะกล่าวเบาๆว่าเซียงเอ๋อเรื่องในวันนี้เกิดจากการเข้าใจผิดหยางหลิงมีศักดิ์เป็นกัวกงถึงแม้เป็นขุนนางฝ่ายนอกแต่ตำแหน่งหาด้อยกว่าพวกเราไม่อีกประการมันเป็นคนโปรดของหวงทรงหากท่านฆ่ามันมีผู้ใดรับผิดชอบได้จูเซียงเอ๋อโต้แย้งว่าอิสตรีตายเป็นเรื่องเล็กน้อยเสียศักดิ์ศรีเป็นเรื่องใหญ่โตเรื่องนี้ฟ้ารู้ดินรู้พูดเทพล่วงรู้หรือว่าเจียเจียจะให้เราแซงเป็นหนวกใบ้ องค์หญิงยงฟูอับจนถ้อยคำหากเปลี่ยนเป็นนางประสบเรื่องเช่นนี้ก็ไม่ยอมเลิกราเช่นกันในสายตาของนางย่อมถือศักดิ์ศรีสำคัญกว่าอื่นใดไม่ว่าหยางหลิงตั้งใจหรือไม่เรื่องราวเกิดขึ้นแล้ว ตัวเองไหนเลยเกลี้ยกล่อมกลับกลายนางได้จูเซียงเอ๋อกล่าวเสียงอ้อยอิงว่าเจียเจียผู้อื่นทราบว่าท่านชมชอบมันหวงทรงก็เตรียมละเมิดกฎรับมันเป็นราชบุตรเขยแต่หากอดทนได้ผู้น้องจะอดทนไว้วันก่อนอยู่ในวังหลวงเราเพื่อส่งข่าวถึงหูหยินมันสะดุดล้มลงกับอ้อมอกมันเหล่าขุนนางทั้งหมุนบูเล่าลือกันไปผู้น้องยังสะกดกลั้นไว้คราครั้งนี้ร่างกายของเราถูกมันเห็นหมดสิ้นท่านจะให้เราทำอย่างไรพลางโผไปยังอ้อมอกองค์หญิงหยงฟุร้องไห้โฮออกมา องค์หญิงหยงฟุเฝ้าครุ่นคิดทำอย่างไรดีฟากหนึ่งก็เป็นชีวิตของชายคนรักอีกฟากหนึ่งเป็นศักดิ์ศรีของเม่ยเม่ยสร้างความว้าวุ่นใจแก่นางไม่ทราบทำอย่างไรดีอีกสักครู่ฝ่าบาทจะเบิกตัวเข้าเฝ้าท่านไฉนจึงยังวิ่งเพ่นพ่านวุ่นวายจางเทียนซือเห็นเม่ยจือกลับมาจึงดุว่านางคำหนึ่งจางฝูเป่าสวนคำว่าท่านเข้าเฝ้าของท่านเราจะไปหาองค์หญิงยงฟุกับยงฉุนจางเทียนซือฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าอย่างนั้นไปเถอะท่านผู้นี้ไม่รู้จักเบื้องสูงเบื้องต่ำเรายังไม่กล้านำท่านเข้าเฝ้าฝ่าบาท จางฝูเป่าฉุดดึงแขนเสื้อของเกอเกอกล่าวว่าข้าพเจ้าไปแล้วพอถึงกลางทางต้องวกกลับมาเกอเกอข้าพเจ้าเห็นหยางเหลียงอยู่กับกงจูเตี้ยนเซี่ยพวกมันคล้ายมีความสัมพันธ์ไม่ธรรมดาจางเทียนซือตื่นเต้นตึงเครียดขึ้นมา มองดูขันทีน้อยที่หน้าประตูห้องทรงพระอักษรจากนั้นก็คว้ามือเมื่อยจือฉุดลากนางถึงหน้าพุ่มไม้ดอกแห่งหนึ่ง ยามนั้นประจวบกับหลังพุ่มดอกยืนไว้ด้วยคนผู้หนึ่งคล้ายมีความในใจอยู่เต็มอกจางเทียนซือยามรีบร้อนกลับไม่พบเห็นคนจางเทียนซือกล่าวอย่างระมัดระวังว่าอย่าโถโง่เขลาท่านดูออกแล้วบอกต่อท่านครั้งแรกที่พบเห็นเว่ยกัวกงเราเกอเกอก็พบว่ามันถือผ้าเช็ดหน้าขององค์หญิงหยงฟู ตอนนั้นเราไม่กล้าบอกออกไปครั้งนี้องค์หญิงหยงฟูมาถึงภูเขาหลงหูเราเกอเกอสังเกตใบหน้านางจากนั้นเข้าห้องเสี่ยงทายดูพบว่านางกับเว่ยกัวกงมีชะตาผูกพันฉันสามีภรรยาตามเหตุผลองค์หญิงต้าหมิงไหนเลยแต่งให้กับบุรุษที่มีภรรยากับอนุภรรยาแล้วนับเป็นที่ขบคิดไม่เข้าใจ คาดว่าบุพเพสันนิวาส ยากแข็งขืน พวกเราเฝ้าดูไปก่อนอย่าได้แสดงความเห็นวุ่นวายจางฝูเป่างงงันวูบจึงกล่าวอะไรหยงฟูกงจูกับหยางหลิงมีชะตาผูกพันเป็นฉันสามีภรรยาหรือ เรา ที่เราเห็นเมื่อครู่เป็นหยางหลิงกับเซียงเอ๋อกงจูเดินเคียงคู่กันอย่างสนิทสนมฉะไหนกลายเป็นหยงฟูกงจูจางเทียนซือใจเขม็งตึงเครียดอีกครากล่าวว่าเป็นไปไม่ได้กระมังท่านอายุยังเยาว์เข้าใจคำสนิทสนมอันใดจางฝูเป่าเหลือกตาขึ้นกล่าวว่า ฮ่องเต้องค์ปัจจุบันขึ้นครองราชย์สามปีก็ทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้มากมายต่อให้เป็นเรื่องเหลวไหลกว่านี้ข้าพเจ้าก็หาประหลาดใจ จางเทียนซือชิงปิดปากนางไว้กล่าวว่าอย่าได้กล่าวเหลวไหลเรื่องของราชนิกุลไม่อาจยุ่งเกี่ยวระวังเพศภัยเกิดจากปากท่านลืมเลือนว่าป๋อฟู่ วงเล็บท่านลุงถูกเนรเทศออกไปจนบัดนี้ยังไม่สามารถกลับสู่มาตุภูมิหรือ มันขบคิดแล้วกล่าวท่านอย่าได้บอกกล่าวให้เราพบกับเซียงเอ๋อกงจูทำนายนรรักษ์ของนางก่อนไม่ทราบเพราะเหตุใดจางฝูเป่าบังเกิดความขุ่นเคืองขึ้นมาพลันสะบัดมือหลุดจากการยึดกุมกล่าวว่า ดูท่านขวัญอ่อนถึงเพียงนี้ เราเพียงบอกต่อท่านยังจะเป่าประกาศออกไปหรือ ยามนี้แสงอาทิตย์อันเฉิดฉันส่องต้องใบหน้านาง จางเทียนซือเห็น ปากแก้มคิ้วคางของนางอย่างชัดเจน จางฝูเป่าพอกล่าวจบก็สะบัดมือจากไปอย่างขุ่นเคือง จางเทียนซือยืนตะลึงลานกับที่คลุ่นคิดขึ้น ไม่จือใบหน้าอวบอิ่มด้วยความรัก อินถัง วงเล็บตำแหน่งที่หว่างคิ้วเป็นประกาย เป็นลักษณะของดาวนกวิเศษสีแดงเคลื่อน หรือว่าคู่ชีวิตของนางอยู่ห่างไม่ไกล เราใช่ดูผิดไปหรือไม่ มันรีบไล่กวดตามเม่ยจือไป คนที่ยืนอยู่หลังพุ่มไม้ดอกพอดีเห็นภาพเหตุการณ์เหล่านี้ต้องตะลึงลานกับที่ชั่วครู่ค่อยล่าถอยจากไป